สิ่งใดก็ตามที่เราภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลายเหล่าซาตานทั้งหลาย นะเหล่าพญานาคสายดำนาคาสายดำ แล้วก็เหล่ายักษ์เหล่าอสูรเหล่าปีศาจ นะเหล่าเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายพระสงฆ์แม่ชีหมอผีร่างทรง สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ทิฏฐิเดชพิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลาย เดรัจฉานวิชาอวิชชาศาสตร์มืดศาสตร์อาถรรพ์ใดๆก็ตามนะในการสะกดกดข่มนะดวงจิตไว้ นะหรือว่า ชักจูงจิตสะกดจิต นะหรือว่าปิดกั้นจิตปิดกั้นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง นะหรือว่าทุกๆอย่างก็ตามนะเพื่อหวังผลในการทำร้ายทำลายผู้โปรดสัตว์ นะหรือหวังผลในการทำร้ายทำลายบังคับควบคุมผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตามที นะหรือใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะใช้ทิฏฐิทัศนะความเห็นความหมายของภาคมารใช้คำโกหกหลอกลวงภาคมาร นะใช้ ใช้
ป๊าอันนี้ให้
อย่าพึ่ง
อีกได้ไหมที่ปิดปากอ่ะ
อย่าพึ่ง
ไม่งั้นหนูจะปิดปากไปเลยนะ
ใช้ สิ่งต่างๆทั้งหลายนะใช้ความเป็นความอยู่การใช้ชีวิตทั้งหลายใช้เงื่อนไข ในจิตในใจอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลาย นะในการปั่นจิตปั่นใจผู้คนทั้งหลายผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะให้ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งคัดง้างกัน ทำร้ายทำลายกันแล้วก็เอาชนะค้าคานกันด้วยวาจาก็ตามด้วยทิฏฐิทัศนะทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะจนกลายเป็นความแตกแยกแตกสามัคคีนะในทีมโปรดสัตว์ในครอบครัวผู้โปรดสัตว์ทั้งหลาย นะสิ่งใดก็ตามที่เคย ดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมี นะจากภาคส่วนต่างๆไปใช้นะใช้สิ่งที่ได้จากคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายได้จากองค์มหาบารมีทั้งหลายไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะดูดผ่านทางสื่อต่างๆทั้งหลายก็ตามออร์แกไนซ์ก็ตามเทนเซอร์ริงก็ตามนะหรือว่าเครื่องประดับทั้งหลายนะกำไลแหวน นะแล้วก็ เครื่องเครื่องใช้ไม้สอยใดๆก็ตามนะแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องประดับ แล้วก็ อาหารหยูกยาอาหารน้ำทั้งหลายนะหรือว่าการสัมผัสตัวการใช้คำการใช้ การใช้คาถาอาคมนะในการกระซิบบอกหรืออะไรก็ตามนะในการสะกด กดข่มดวงจิตทั้งหลายดูดพลังจิตทั้งหลายดูดพลังชีวิตทั้งหลายนะใช้สายกามใช้ ยานกรรมลมทั้งหลายในการดูดพลังชีวิตในการเสพกามทั้งภาคทิพย์ภาคหยาบก็ตามการดูดพลังชีวิตทั้งหลายขโมยพลังชีวิตพลังบารมีทั้งหลายก็ตามนะแล้วก็ ต่อทุกๆภาคส่วนนะแล้วก็สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้พลังมืดอิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตามนะส่งพลังมืดเข้าสู่ร่างกายของผู้โปรดสัตว์หรือผู้คนทั้งหลายก่อให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยก่อให้เกิดความชะงักงันในกิจการงานทั้งหลาย นะการ ดลบันดาลด้วยคาถาคมมนต์ดำใดๆก็ตามก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะก่อให้เกิดการบาดเจ็บก่อให้เกิดการสูญเสีย ในทรัพย์สินเงินทองนะใน สิ่งต่างๆทั้งหลายก็ตามทีนะแล้วก็ใช้ คาถาคมนะในการ สะกด ผู้คนทั้งหลายนะเพื่อ ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดนะในพระสัทธรรมทั้งหลายนะก่อให้เกิดความห่างเหินนะจากการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้น นะแล้วก็ใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะไปคอยยุยงตะแคงรั่วผู้ผู้โปรดสัตว์ผู้ฟังธรรมทั้งหลายไม่ให้อยากฟังธรรม นะไม่ให้โปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์นะหรือว่า ทำให้เกิดความเคลือบแคลงระแวงสงสัยใดๆก็ตามนะการใช้อิทธิฤทธิเดชในการสร้างนิมิตภาพและเสียง นะการปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์เพื่อก่อให้เกิดความเข้าใจผิด นะก่อให้เกิดความริเสบริคะก่อให้เกิดความกินแหนงแคลงใจก่อให้เกิดความ เคลือบแคลงระแวงสงสัยนะต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ใดๆก็ตาม นะหรือว่าใช้ นิมิตมายาทั้งหลายเหล่านั้นสร้างเรื่องสร้างราวโกหกหลอกลวงนะเพื่อบังคับควบคุมผู้โปรดสัตว์เอาไว้นะไว้ใช้งานทั้งหลายก็ตามนะหรือว่าเอาไว้ ทำร้ายทำลายทีมโปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะ สิ่งไหนก็ตามที่ได้ใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการ ก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในกิจการงานทั้งหลายในหน้าที่การงานในการประสานงานใดๆก็ตาม นะการก่อให้เกิดความชะงักงันในการทำธุรกิจการค้าการขาย นะแล้วก็ก่อให้เกิด ความชะงักงันนะในครอบครัวทั้งหลายก็ตามนะปิดกั้นปิดบังรายรับรายได้ปิดกั้นปิดบังหน้าร้านทั้งหลายก็ตามนะก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งเข็นเข็นฆ่าประหัตประหารทำร้ายทำลายซึ่งกันและกันเองในครอบครัวของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายของผู้คนทั้งหลายก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้นนะ การ ใช้ การสะกดทั้งหลายนะ ให้ผู้คนทั้งหลายต้องใช้วาจาเชือดเฉือนทิ่มแทงกันทำร้ายทำร้ายทำลายทำร้ายทำลายกันด้วยคำพูดทั้งหลายก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมลักษณะกรรมของเหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดเหล่าซาตานทั้งหลาย นะเหล่ายักษ์เหล่าอสูรเหล่าปีศาจนะเหล่าจอมขมังเวทเกจิอาจารย์หมอผีร่างทรงพระสงฆ์แม่ชีใดๆก็ตาม นะที่ได้เคยกระทำเอาไว้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะต่อผู้คนทั้งหลายต่อผู้โปรดสัตว์องค์มหาบารมีทั้งหลายครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกันความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกันความบีบคั้นกดดันกันความทนได้ยากกันความวิปริตวิราชคุ้มข้างฟั่นเฟือนในจิตในใจ ทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำก็ตามทีสั่งการให้กระทำก็ตามทีส่งจิตมากระทำจากระยะไกลส่งพลังงานร่วมในการกระทำก็ตามทีนะหรือว่ามีส่วนในการ สังเกตการหัวเราะเยาะเย้ยสะใจในชะตากรรมของเราผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตาม ให้มีส่วนในการถูกสะกดถูกจองจำกักขังตัวมันเองนี้นะโดยทั่วกันอย่างเจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัสเจ้ากับเจ้ากันไปตลอดกาลเถิด แล้วก็ส่วนภาคหยาบทั้งหลายนะที่ให้ความร่วมมือกับเพิ่มภาคมืดภาคมารนะเป็นบริวารของภาคมืดภาคมารก็ตาม นะให้ วิบากกรรมทั้งมวลทั้งมวลเหล่านั้นได้ตีกลับย้อนกลับสะกดกลับกลายเป็นความเจ็บป่วยทุกข์ทรมานกลายเป็นความบีบคั้นกดดันกลายเป็นความทนได้ยาก นะกลายเป็นความเจ็บป่วยเรื้อรังร้ายแรงรักษาไม่หายนะกลายเป็น ความตีรวนอยู่ในภายในกายในใจทั้งหลายเกิดความวิปลาสในใจทั้งหลายนะการเป็นความหลอกหลอนอยู่ในจิตในใจในความคิดความรู้สึกทั้งหลายก็ตามทีนะให้หมดแรงหมดพลังนะแล้วก็ให้ติดขัดข้องคา ใน การหาอยู่หากินในการทำอาชีพทั้งหลายในการ การค้าการขายทั้งหลายก็ตามนะก่อให้เกิดความชะงักงันในหน้าในการเงินทั้งหลายในการงานทั้งหลายก็ตามทั้งหมดสิ้นนะจนกลายเป็นความอัตคัดขัดสนบีบคั้นกดดันนะจนกลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งทุบตีเข่นฆ่าประหัตประหารทำร้ายทำลายซึ่งกันและกันเอง นะทั้งหมดทั้งสิ้นนะในหมู่เหล่าบริวารของภาคมืดภาคมารทั้งหลายนะแล้วก่อให้เกิดความอดอยากยากแค้นนะขัดสน ในทรัพย์สินเงินทองนะเพราะได้ดูดพลัง ทรัพย์ดูดทรัพย์ต่างๆของภาคส่วนต่างๆไปใช้ในทางที่ผิด นะก็สิ่งต่างๆทั้งหลายที่ดูดไปทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ทั้งพลังชีวิตบารมีที่วาสนาบารมีดูดทรัพย์สินทั้งหลายก็ตาม นะหรือว่าได้บารมีจากคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายองค์มหาบารมีทั้งหลาย นะไปใช้ในทางที่ผิด ไม่ว่าจะได้มายุคหนึ่งสมัยใดก็ตามจากพระองค์หนึ่งพระองค์ใดก็ตามนะให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นถูกลิบคืนสูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดสิ้นเพื่อให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไป ทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกลักษณกรรมของเหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดเหล่าซาตานทั้งหลาย นะเหล่านาคา สายดำพญานาคสายดำนะเหล่าปีศาจยักษ์ปีศาจอสูรทั้งหลายก็ตามนะเกจิ จอมขมังเวทนะหมอผีร่างทรงพระสงฆ์แม่ชีใดก็ตามที่ใช้อิทธิฤทธิเดชปัญญาตบะชาญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลาย นะเดรัจฉานวิชาวิชาศาสตร์มืดศาสตร์อาถรรพ์ใดๆก็ตามอย่างไม่เหมาะไม่ควรกับวัดวาศาสนากับองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์มนต์สิ้นกับวัฒนธรรมทั้งหลายนะ พึงเป็นอโหสิกรรมตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโส โอเคอ่ะ หยาดน้ำอ่ะมีส่วนในทั่วกัน